มีรายงานว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าสโมสรจะมีการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่เอริค เทนฮากในช่วงซัมเมอร์หลังจากที่ทำผลงานได้ไม่ดีนักในฤดูกาลนี้ เก้าอี้ของนายใหญ่ชาวดัตช์กลับมาสั่นคลอนอีกครั้งหลังจากความพ่ายแพ้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เดลีเมลสื่อดังของอังกฤษเปิดเผยว่าด้วยผลงานอันย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ประกอบกับการเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหม่ของกลุ่มเอนิออสทำให้นักเตะส่วนใหญ่ในทีมเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึง โดยในขณะนี้ในส่วนของฝ่ายบริหารที่เกี่ยวกับฟุตบอลได้มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็นการดึงโอมาเบราดามาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฐานะ ซี อี โอ คนใหม่และการยื่นข้อเสนอไปยังนิวคาสเซิลเพื่อคว้าตัวแดนแอชเวิร์ธมานั่งเก้าอี้ผู้อำนวยการด้านฟุตบอลคนใหม่ด้วย ผลงานการคุมทีมของเทนฮากไม่สู้ดีนักโดยตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอันดับ หก ของตารางลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด นัดมี สี่สิบสี่ คะแนนห่างจากแอสตันวิลล่าทีมอันดับ สี่ ในพื้นที่ ยู ซี แอล อยู่ถึง สิบเอ็ด คะแนน แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ